สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาส้มตำกันครับผม
Wow.
มาเราตามเอง วันนี้เป็น แม่ครัว หนึ่ง ข้าง
โอ้ยเข้าตา
นี่
เฮ้ยตำได้สองเทียเลยนะ ไม่ได้ซื้อกระเทียมมาใส่เนาะ
เข้าตานะไม่ได้เล่นนะเล่นนะ
ลีลา เอามาให้พ่อทำมา
อืม
เร็วเร็วบ่ได้กินง่ายได้นี่จุดไปทอดไข่เร็ว
มามามาจะเข้าตาเฉยๆเออ
พ่อลูกพ่อ ไป
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
ปิดพัดลมอยู่เลย
ปิดพัดลมทำไมหันมาทางนี้สิ สิได้เย็นเย็นตำมักหุ่งมือนี่
ต่อไปให้
<laughs> เฮ้ยนะ จะตำใส่อะไรนี่ นะ บักแตงคือบักทั่ว1 นาทีผ่านไปครับกับการตำบักพริก ไปยังครับ เมื่อเช้าอร่อยเฉยใส่พริก2 เม็ด เอาหมดเลยนะ ยังไม่อิ่มกระเพาะใหญ่นะ
งานดีคนดี
โอ้ย
เท่าไหร่ไม่รู้
ไม่หยัง
ใช่ ก็จะเอาโค้งานกัน
แตงไม่ตำสักทีตำอร่อยนะพี่ ยั่วเยอะเยอะครับ ลุงจะกินเยอะเป๊ปซี่นะเผาๆบ้าง ย่านบ่อ้วนบ่ เนี่ยข้นเลยนะเนี่ยน้ำข้นเลยนะเนี่ยน้ำมะขามเปียก นี่บอกมันแซ่บตรงนี้ละนี่ ตรงนี้แซ่บ เครื่องครบ บักพริก10 บาท ตำซองเทียกับหมดแล้ว พริกเผ็ดไหมดิ
ยังไม่ทันกินเลยแต่รู้ไหมแล้วว่าเผ็ดแค่ไหน
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นพริกอ่ะ
ไม่ได้เล่น
ใส่เกลือไว้อย่าหยิบผิดเด้อหกหกหก อย่าผงนัวผงนัวใส่หลายแซ่บหลายหูมันหน่อยพอได้หน่อยเจ้าปาดนะ รู้ว่าใครปาด ผงนัวครับ โอ้ยหูหน่อยโพดเว้ยเอาหูใหญ่ๆแน่ แซ่บหมองนี่ละชูรส ใส่อีกใส่อีก <laughs> เอาใส่หยังต่อครับ บักขี้เกียจบักนาวครับผมน้ำมะขามเปียก โจฟีมา เศร้าตามเทหนึ่งแรงเอาอีกน้ำไหมครับ ขี้เกียจว่ะ นี่ก็ตำเองเลยเนาะคุมเนี่ย <laughs> ใส่น้ำอร่อยดี โอ้นัวนัว น้ำตาลมาท่านไซเดอร์มือนี่ เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานบ่ ใส่ลงไปเครื่อง แล้วก็มีลีลาในการตำได้ไหมน้อย ใส่น้ำปลา กลมกลม กว้างสากน้ำตัวเนาะ <laughs> มะเขือไม่ใส่ปะ ไข่ไก่ผดบ่เห็น หุ่นผู้ซอยว่าสิตำซอยหนู
ก็แม่ไม่บอกว่าไม่ให้ตามช่วยอ่ะ
นั่งเฮ็ด เจินเพื่อนอยู่โอ้ย
ก็หนูก็แม่ไม่ให้ช่วยเออแล้วทำไมอ่ะแม่ไม่ช่วย
เสิร์ฟข้าวดิเสิร์ฟข้าว โอ้ยไข่บ่ทันทอด ไม่เอาพริกไปเล่นอ้วน นั่งเบิ่งคอมเฮ็ดเพอเวอร์อยู่ ใช้เวลาในการตำนานนี่ยุ่งกัดอีกแล้ว อย่าเล่นผีคุยยากคุยยาก
นี่หนูจะเต้นท่าให้ดู
มันจะเผ็ด โอ้ ต่อด้วยตำแตงครับ
อ้าวผิดน่ะ
ตำผสมแสบด้วยนี่
อยากชำนาญมากเลย
ชำนาญสับ
ยุค 90อยากชำนาญ
เขาเจพูดนะยุค90เอาครับ <coughs> แซบนัวแซบนัวโคกนี้แซบนัวมาก
ความยุค90ความชำนาญ หั่นแตงกวา นี่คือฝีมือพ่อนะครับผม เป็นไงหั่นสับๆสด
เอาภาคนี้ภาคนี้พ่อทำไงบ้าง
ๆนี่เราก็จะแบบนี้กันนะครับทุกคน
พูดดี
วันนี้เราก็จะมาหั่นแตงกวากัน แล้วก็หั่นแล้วก็ปาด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 ออกเอาแกนในมันด้วยนะครับ แล้วก็ สับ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 อีก10 ครั้งสับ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 แล้วก็ปาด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 ขูดขูดขูดปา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 ด ปาดไปเรื่อยๆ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 แล้วก็เอาแกนในมันอีกครั้ง แล้วก็ปาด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 แล้วก็หั่นอีกรอบปาดปาดหั่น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 
เราเรียกสับ สับ
เออก็สับนั่นแหละเออก็เหมือนกันอ่ะ
อืม
แล้วก็สับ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 แล้วก็ ขุดออก
อืม
นี่สไตล์ไปตามนี้เลยแล้วก็เอาแกนในมันเหมือนเดิม แล้วก็สับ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 เหมือนเดิมสับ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 แล้วก็เอาแกนในมันเหมือนเดิม แล้วก็ เรียบร้อย
แล้วไงต่อ
แล้วก็ตำคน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 ให้คนเละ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 
ปูมา ปู
ปูอีกเหรอ ใส่ปูเหรอ เอาชิมดูพ่อเป็นจังไหน จังไหนจ้า เป็นไงคะ
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะตอนเที่ยงคื
โอ้
น
ใครเปิดมาเจอช่องนี้ตอนเที่ยงคืน อ้าวใส่น้ำนัวอีกนิดนึงครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับผม วนอีกรอบหนึ่ง ซิมเบิงอีกเที่ยหนึ่ง จะใส่ครบหรอบอกเฮ็ดเคียเจ้า ว่าละเด้เนาะ 9 นาทีผ่านไปในการตำส้มตำแบบนี้ หารับชมยาก
นี่ดิตำตำตำแล้วก็ตำวันนี้เราจะลองชิมกันนะ
เออ อร่อยไหม
อร่อย อาบ
เอออาเทเทู อุ้ยแซ่บ ชิมผมก่อนนะ
ส้มตำจุดจัวตอนเที่ยงคืนมาส่งถึงที
ป๊าดไอ้
่
สามแซ่บ
แซ่บอีหลี
กินข้าวโคกเลย
นี่คือฝีมือ
โคกสิแตกโคกสิแตก
เอง ไม่แตก
พอแล้ว
นี่
มาเด้อบาทใดบ่ทันกินตำเขาเอาแรง ตำบักแตงใส่ถั่วฝักยาวแซ่บๆไปเลยค่ะ สามแซ่บเลยค่ะมื้อนี้
แต่นี่มันไว้ตัก
สามแซ่บสามแซ่บไหน จบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำไปเด้อพี่น้อง มา โอ้ยเอาตักใส่โคกเลยไอ้ตักใส่จานอันระวังหกนะคะระวังหก โอ้ยทานังเบิ่นไหม อ๋อตำแตงเต็มโคก ขวดออกอู้
ไม่เน้นอร่อยเน้นคุ้ม
ทาขวดโคกเพิ่นค่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหลังเลิกงาน
นี่
ก็มานั่งกิน
เอาคุ้มๆเลย
ตำบักแตงกัน ค่ะ แซ่บ เอาแรง
จะเอาให้มันคุ้มคุ้มเลย
น้ำมะขามเปียกใส่ตู้ไว้ถ้าตำกินมื้ออื่น พอยัง
ให้มันพิเศษกว่าร้านอื่น
โอ้โหโอเค แซ่บนัว
ยังไม่โอเค
พอแล้วค่ะมันหกมาแล้วมันหกมาแล้ว พอแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปเนาะค่ะเนาะเป็นช่องบ้านๆช่องเล็กช่องหนึ่ง ค่ะ ต้องการ ผู้ติดตามต้องการผู้สนับสนุน เพื่อที่จะเติบโตในวันข้างหน้าเนาะค่ะโอเคสวัสดีค่ะ